สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ที่พี่น้องจะได้เห็นคลิปที่อยู่มุมนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากมื้อนี้แล้วนะครับ มุมนี้สิบ่มีในช่องของผมอีกเลย เพราะว่าผมสิได้ย้ายที่พักใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องที่เห็นมุมนี้มาจนชินตาแล้วนะครับ ก็สิบ่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็สิไปถ่ายมุมใหม่ๆ อยู่บ้านพักหลังใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านพักที่มีพื้นที่หลายกว่านี้นะครับ สะดวกสบายในการเฮ็ดคลิป หอที่ผมอยู่ทุกมื้อนี้นะครับ เป็นหอที่เป็นคือจั่งลักษณะเหมือนห้องแถวนะครับ ก็คือว่าเป็นห้องต่อกันติดกันเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาผมเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อนะครับ ก็สิอาจจะส่งเสียงรบกวน ส่งกลิ่นรบกวนห้องข้างๆ บางเทื่อผมเฮ็ดคลิปดึกนะครับ ก็อาจสิไปรบกวนเวลาพักผ่อนนะครับ ของเพื่อนที่อยู่ข้างๆ ห้อง ผมก็เลยตั้งใจแต่แรกอยู่แล้วล่ะครับ ว่าผมอยากจะได้บ้านพักนะครับ ที่เป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ที่สามารถเฮ็ดคลิปได้ สามารถที่จะใช้ชีวิตได้โดยที่เป็นไพรเวทนะครับ ก็คือมีความเป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งผมก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ได้บ้านที่แบบอยู่นำท่งไร่ท่งนานะครับ ท่ามกลางท่งไร่ท่งนา มีพื้นที่ให้ผมได้ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ตามสไตล์ของผมนะ เพราะว่าผมมักเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นบ้านที่เป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนว่าบ้านจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสิเอาบรรยากาศการขนของเข้าไปบ้านพักมาให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่จะได้ถ่ายทำนะครับ อยู่หอพักหม่องนี้นะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่เดือนมกราไล่มาจนฮอดเดือนพฤศจิกาก็ 11 เดือนนะครับ 11 เดือนนะครับ ที่ได้อยู่หอพักแห่งนี้นะครับ ก็รู้สึกใจหายแหน่หน่อยหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นธรรมดานะครับ เวลาเฮามาอยู่ไสโดนๆ เฮาก็สิรู้สึกชิน รู้สึกผูกพัน เวลาเฮาย้ายนะครับ เฮาก็สิรู้สึกคิดฮอดคิดถึงเป็นธรรมดานะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ค่อยว่ากันใหม่นะ มื้อนี้มากินข้าวครับ บ่ได้กินข้าวดอก กินข้าวปุ้นครับ กินข้าวปุ้น บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเองนะครับมื้อนี้ เพราะว่าสิได้เก็บของนะครับ สิฟ้าวกินแล้วฟ้าวเก็บของไว้ มื้ออื่นแล้วก็สิได้ขนนะครับ
กินข้าวปุ้นแล้วก็จะไปเก็บของต่อครับบัดนี้ มาอยู่นี่เกือบ 1 ปีของก็หลายเติบอยู่ครับ จริงๆ แล้วผมตั้งใจว่าสิขนของตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่เวลายังบ่ลงตัวครับพี่น้อง ช่วงนี้งานหลาย โดยเฉพาะการเดินสายส่งพี่น้องที่ได้ย้ายโรงเรียน เปลี่ยนสถานที่ทำงานไปตามวิถีของราชการ บางคนก็กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ครอบครัว กว่าสิเกษียณผมเองก็บ่ฮู้ว่าสิได้ย้ายจักโรงเรียนคือกัน แต่ปัจจุบันผมก็สิทุ่มเทเต็มที่ในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ก็สิเห็นใส่ลงไปหลายเลยเด้อครับพริกป่น เพราะว่าผมมักกินเผ็ด ขนมจีนแบบสำเร็จซื้อมาร้านนี้ก็พอกินอยู่ครับ สำหรับหนึ่งชุดก็พอดีกินคนเดียวอิ่ม เสียอย่างเดียวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักหลาย ถือว่ากินแบบง่ายๆ ไปก่อนนะครับมื้อนี้ ต่อจากนี้ผมก็สิได้มีเวลาไปเก็บของ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิป